ปิดไงถ้าปิดเดี๋ยวคนมันหายหมด
ไลฟ์สดหรือเปล่า
อะไร
อย่าเพิ่งไลฟ์ดิให้แม่ไลฟ์ก่อนหยุดก่อนไม่ได้เหรอ
อะไรนะ
หยุดก่อนก็ได้มันจะได้มาไลฟ์กับแม่ไปพาแม่อย่าไลฟ์ไปดิ มาเดินกับแม่
บอดี้การ์ด
สวัสดีค่ะ
มึงจะมาเป็นบอดี้การ์ดให้กูเหรอ
เขาจะพาทำร้านอร่อย
ฮะ มันจะมาเป็นบอดี้การ์ด
อ่ะพอบริการแม่มาแม่ง6,000 กว่าเลยทีนี้ เอาน้ำแม่
อ่ะเมื่อตรงไหนที่จอเล้งวะ
ไหน
เออ
อันไหนอ่ะ
อ๋อตรงนี้ไงใต้ ตรงเนี้ยมันจะเขาบอกใต้ทางด่วนน่ะจะมีอาหารเยอะมาก ให้เดินไปตรงใต้ทางด่วน อ๋อพออีนี่มันมาเรตติ้งพุ่งเลย
เออ โอ้โห อะไรวะ
บัวลอยเหรอ ใช่ค่ะบัวลอยขายยังไงอะพี่
30ค่ะใส่ไข่
ใส่ไข่เอาถ้วยหนึ่งกินโชว์เลย
กินโชว์เลย
จ้ะไลฟ์สดอยู่
ไลฟ์สดอยู่เอาถ้วยแบบนี้ไหมคะหรือว่าถ้วยกระเบื้อง
จ้ะ ได้
เอาสวยๆนะ
เออไลฟ์สดจะได้คนอยากมากิน
ได้เลยได้เลย พี่มาหาทานข้าวแถวนี้คะหรือว่า
ครั้งแรกในชีวิตเลยไม่เคยมาตอนกลางคืน เคยมากลางวันนะจ้างคนขับรถมาแล้วมันก็ไปจอดตรงนั้นโดนเขาปรับไป800แล้วฉันก็เสียความรู้สึกฉันก็ไม่เหยียบเลยแต่วันนี้ฉันทำงานเสร็จแม่งดึกไว้3 ตี 3 ทุ่มครึ่งไง ฉันก็เลยแบบเลิกไปกินหิว หิวมากอ่ะ ชื่อร้านอะไรอ่ะ ร้านพี่ปูนะคะคุณผู้ชมถูกด้วย30 บาทเอง
พี่ปูบัวลอยไข่หวาน
เอาไหมลูก
ไม่เอาครับ
ใส่ถุงกลับบ้านเอาไหมลูก วันนั้นที่แม่ให้ไปกินยัง
อยู่ตู้เย็นอยู่
อืม อร่อย หอมหวาน หอมหวานหอมหวาน
ผ่านนะคะผ่านนะคะ
หอมหวานอร่อยมาก
ผ่าน
อืม อืม
พี่ปูจ้า
อืม อืม อร่อย อ่ะ
ลูกน้องแม่มาปุ๊บ6,000 กว่าเลยวะ
ให้มึงแดก มึงเถอะเองเด็ก ให้มึงแดก
น้องมันจากไหนคะ
แดกเหลือแล้วให้มัน มึงแดกให้หมดนะ
เขาบอกให้กินเลย
แดกไม่หมดกูไม่ให้มึงเป็นบอดี้การ์ดนะมึงแดกให้หมด
แล้วของข้าวจัดแล้วเหรอคะ
ฮะ
ของข้าวจัดแล้ว
จัดไป 3ที่แล้วค่ะคนจะแตกแล้วค่ะ
เขาบอกให้กินให้หมดลูกเพจบอก ลูกเพจบอกให้กินให้หมด
อันนี้ชามที่4แล้วค่ะ นี่คนดูเป็นล้านแล้วนะเนี่ย แดกให้หมดมึงนี่ลูกเพจกูดูอยู่นะ ยัดเข้าไปยัดให้เหมือนกูเพราะมึงบอกกูเป็นไอดอลมึงไงมึงก็ต้องแดกเหมือนกูไง ยัดเข้าไปเลยร้อนๆน่ะยกทั้งถ้วยเทเลย ไม่กินไม่ได้อีดอกไม่งั้นมึงไม่ต้องมาเดินตามกูไม่ต้องมาเป็นบอดี้การ์ดกูให้มึงออกไลฟ์สดกูก็บุญเท่าไหร่กินให้หมด อะไร ไม่ได้แดกไปเดี๋ยวมันมีส้วม เดี๋ยวกูให้ขึ้นรถพามไปที่ปั๊ม แดกลงไปเร็วๆดูได้คนมองกูใหญ่ละ เรตติ้งพุ่งเลยนะมึงคนดูมึงตั้งเยอะเนี่ยวินาทีนึงตั้งหมื่นคนแล้ว
เดี๋ยวจะ7,000แล้วเนี่ย
เออเร็วๆอีดอก แดกเข้าไป ยกเทเลยอีเหี้ยตั้ง30 บาทแล้ว เดี๋ยวกูให้เขาใส่ถุงให้มึงไปกลับบ้าน พี่ใส่ถุงให้มันหน่อยนะรบกวนหน่อย เสียดายตั้ง30 บาทแล้ว อีดอกกูสาให้มึงไลฟ์สดเนี่ยคนดูต้องเป็นหมื่นวินาทีละเป็นหมื่นมึงยังดัดจริตไม่แดกที่หลังกูจะไม่เมตตาไม่ให้อะไรมึงแดก
ไม่ไหวก็หลายร้านแล้วจัดมาเยอะแล้ว
ใคร มันไม่มีตังค์แดก
อ๋อ
มันมีตังค์ที่ไหนอะมันแต่งหน้าอย่างนี้มันจะมาอ่อยผู้ชาย ตรงนั้นคือไอศกรีมไข่แข็งใช่ไหมพี่ร้านดังอ่ะใช่ไหมเออเดี๋ยวเราไปแวะตรงนู้น กินไอศกรีมไข่แข็ง อ่ะไปกินที่บ้าน
ไปครับไปไป
คิวยาวเลยอ่ะ เราจะได้กิน รอนานไหมพี่ เหรอ จะได้กินไหมเนี่ยนี่อ่ะ อยากกินไอศกรีมไข่แข็ง
ค่ะ
จะได้กินไหมเนี่ย ถ้าฉันไม่ได้กินฉันด่าเลยนะเนี่ย ถ้าฉันเดินรอคิวฉันด่านะ
โอ้ดูแล้วคนสวยน่ารัก
เพราะว่า61แล้วเพิ่งจะมาเนี่ยจะมากินก่อนตาย
วันนี้
Thank you thank you
แม่วันนี้ก็จะพูดถึง
เดี๋ยวคนก็หมั่นไส้ อยากมากินไอติมไข่แข็งเนี่ย จะดูว่าไข่ของแกแข็งหรือเปล่า
โอ้โหเอาไข่แข็งนี่อ่างค่ะ
เอาไข่ของนี่อ่างนะต้องแข็ง
ทานนี่ใช่ไหม
ทานนี่สิฉันไลฟ์สดอยู่คนดูเป็นล้าน
ไข่แข็งนี่อ่างตักเลยไลฟ์สดอยู่
เอาไข่ของนี่อ่างแข็งแข็งคนไหนชื่อนี่อ่าง พี่เหรอ อ๋อเจ๊ชื่อนี้พี่ชื่ออ่าง
นี่อ่างนี่
อ๋อก็เลยเป็นนี่อ่างแล้วทำไมชื่ออ่างเพราะเขาติดอ่างเหรอ
ไม่อ่ะเขาเป็นไหหลำ
อ๋อ
อ่างนี่แปลว่าอ่างหมายถึงแดง
อ่างแปลว่าแดงตอนนี้ถ้าบอกเป็นนี่อ่าง
ชื่อไทยก็
มันก็จะไม่เด่น
เพี้ยนไป
ต้องให้มันเพี้ยนเพี้ยนไม่งั้นถ้ามันธรรมดาโลกมันไม่จำ เดี๋ยวไปดูเขาทำไอศกรีมไข่แข็งหน่อยค่ะอินเสิร์ตหน่อย
ต้นหนึ่งว่างอย่างต้น
ไม่ว่างหรอกไม่ว่าง
อันนี้ใส่มะพร้าวก่อน ต้นหนึ่งว่างยัง
ว่างยังจะดูทำใช่ไหมคะมาด้านนี้ก็ได้มาฝั่งนี้ก็ได้
เดี๋ยวนี้ต้องปรับปรุงร้านใหม่แล้วเป็นโถ
ต้นนั้นให้
เราจะได้ไม่ต้องมาหยิบง่ายโถใหญ่ๆไง วางแล้วมันตักง่ายไม่ต้องมานั่งหยิบทีละอันทีละอันเสียเวลา
ให้ทีมใส่มะพร้าวให้หน่อยไหม
ให้คุณลีน่าจังนั่งอยู่อ่ะ
ไม่ใช่ฉันยืนกินได้ ไม่เป็นไรไม่ต้องฉันไลฟ์สดยืนกินแป๊บเดียวเพราะมันดึกแล้วเดี๋ยวฉันต้องไปนอนแล้ว
ชื่ออาม
เจ๊ถ่ายอยู่ไลฟ์สดอยู่เจ๊
นี่เขาถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ เขาถ่ายในตอนกำลังควักไอติมเนี่ย
100ค่ะ
ถ้าเธออยากให้ฉันถ่ายเธอเธอต้องใส่สายเดียวกับอก เธอยังไม่ผ่านนะเพราะเธอไม่ใส่สายเดี่ยวเกาะอก แล้วเนี่ยโถเนี่ยโยนทิ้งแม่งไปได้แล้วเอาชามแก้วเลยใหญ่ๆตั้งเลยตักปุ๊บง่ายดีเร็วดี อันนี้มันเสียเวลาต้องมานั่งหยิบไงเสียเวลา
เก็บตรงนู้นเก็บตรงนู้นเก็บตรงนู้นเลยค่ะ
ยังไงอ่ะอ๋อของแม่
มาเลยอยู่นี่จ้ะเธอ
นั่งตรงนี้เลยจ้ะ
ได้เลยค่ะ
ข้างล่างข้างล่างแข็งแต่ข้างบนไม่แข็งนะคะ
ฮะ ไข่นี่อ่างไม่แข็งเหรอ
ค่ะแข็งข้างล่างข้างบนไม่แข็งค่ะ
ชิบหาย
ไข่แข็ง
คุณก็นึกว่าไข่ของไอ้อ่างมันจะแข็ง คุณผู้ชมไข่มันไม่แข็งค่ะ
มีแต่ไข่แข็งอะแข็ง
เขาบอกไข่ข้างบนไม่แข็งนะคะแต่ว่าก่อนกินเนี่ยมันต้องคลุกก่อน
ค่ะ
ก่อนเพราะว่าจริงๆข้างล่างเขาเอาแล้วไม่มีไข่เค็มเหรอ
คุณลีน่าจังขอไข่ข้างบนนี้หน่อยได้ไหมคะ
ไหน เขาให้ social distancing จะเธอ คุณผู้ชมอ่ะมาเสิร์ฟใกล้ๆเลยค่ะ นี่ วันนี้ฉันน่ะไม่ได้แต่งหน้า ถ้าฉันแต่งหน้ามาแล้วเนี่ยเธอ ปะทะเป็นปะทะค่ะเสียดายดิฉันหน้าสดค่ะ
ปลาบอกเกียถุงหนึ่ง
นางบอกว่ารออยู่บนทุกวันเลยว่าเมื่อไหร่คุณลีน่าจังจะมาแดกวันนี้มาแดกแล้วค่ะ <laughs> นี่ค่ะคุณผู้ชม นี่พอเราคลุกไข่นะคะ เดี๋ยวนี่ดิฉันก็แบบเคยกินไอศกรีมไข่แข็งแต่ว่าเอาไข่ดิบอย่างเงี้ยมาใส่อะไม่เคยกินไง แล้วไม่มีไข่เค็มเป็นลูกๆใส่เหรอ เนี่ย อ่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชม ฮะ มันเย็นขึ้นสมอง อร่อย อร่อยมาก เธอกระเป๋าทำไม ไม่เขาบอกให้ไปข้างใน
อ๋อเขาจะถ่ายรูปข้างในนี่ไปแล้ว
วันนี้ฉันหน้าสดฉันไม่สวยไง
สวยค่ะ
อร่อยอร่อยอร่อย ไข่ของอ่างไม่แข็ง เหี่ยว อร่อยฮะ อร่อยชิบหายเลยรวยเป็นพันล้านเลย
ครับ
นะ ทั้งอ่างทั้งนี้อ่ะรวยเป็นพันล้านเลยเพราะขายได้ยัง รวยเป็นพันล้านเลย ไข่เค็มเบิ้ล หนูกินนะเขาจะให้ไข่เค็มเบิ้ล ไม่งั้นแหละเอาใส่ถุงกลัวเดี๋ยวไม่ถึง
นั่นไปป้อน
มึงไปแดกมาไอ้เหี้ย ไม่แดกแล้วมึงมาตามกูทำเหี้ยอะไร มึงมาตามกูทำไม
อ๋อมาถุงนึงใส่ถุงยาวจ้า
อร่อย
เจอ๋อถุงนึงใส่ถุงยาว
มันเป็นลูกน้องร้านนี้มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยวะ อุ้ยแต่ละคนหน้าตาสวยๆทั้งนั้นเลยนางฟ้า คุณผู้ชมอร่อยมาก คือตอนแรกแม่นึกว่าใส่ไข่ลงไปแล้วมันจะต้องเหม็นคาวเพราะว่าฉันเกิดมาชีวิตนี้ฉันไม่เคยใครกินไข่ดิบเลย นี่ครั้งแรกในชีวิตนะแต่พอเราคลุกเคล้าแม่งกลายเป็นไข่สุกเว้ย มันหวานหอมมันนัว มันฟิน
อันนี้หวานทานเลยใช่ไหมคะ
ไม่แปลกใจเลยว่าทำไม คนเนี่ยรอคิวเป็นร้อยเลยนะคะ คนรอคิวเป็นร้อยเลยคุณผู้ชม ขณะนี้จะ5 ทุ่มแล้วคนยังมารอคิวเป็นร้อยอ่ะ อร่อยมาก อืม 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 อ่ะคุณเปิดให้เขาหน่อย คือเขามีจ้ำบ้ามีน้ำแข็งใสด้วยนะคะคุณผู้ชมดิฉันมาแล้วตกใจเลย ว่า จริงๆนี่อ่างเนี่ยเขาต้องขายแฟรนไชส์แล้วถ้ามันขายดีแบบนี้ ต้องกระจายแฟรนไชส์ไปทั่วทุกห้างให้คนทั้งประเทศได้กิน ของเขาอร่อยจริงๆ อืม อืม มันไม่เป็น รถไฟใช่ไหม เนี่ยคุณผู้ชมมาตรงนี้นะนี่อ่าง ตรงนี้จะมีรถไฟใต้ทางด่วน โอ้โหนี่ไงคุณผู้ชมนี่มีไข่เค็มแบบนี้ ถ้วยเท่าไหร่อะลูกแบบนี้ ไม่ได้นะ ครั้งหนึ่งในชีวิต คุณแม่กินก็อร่อยมากเลยครั้งหนึ่งในชีวิต เนี่ยเดี๋ยวเอาไข่เค็มนี่ดูสิ ไอติมกับไข่เค็ม อืม อืม อร่อยมาก มันเป็นอะไรที่ Amazing มันแปลกไง มาให้ได้ ครั้งหนึ่งในชีวิตต่อไปต้องขายแฟรนไชส์แล้ว ขายแฟรนไชส์ไปทั่วห้างเลย
อยากรู้ปีโป้ของ
ของฟุกแม่ห่อ
วันนี้เอาแค่นี้ก่อน มีโอกาสจะพามาตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง ครั้งแรกในชีวิตมาเปิดเต้นสนุกฟินอาหารอร่อยถูกมาให้ได้ตลาดพลูจ้ะถึงเที่ยงคืนนะจ๊ะสวัสดีจ้า